สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มารายงานตัวอัปเดตสถานการณ์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะคะ จากที่นี้ติดโควิดตั้งแต่วันที่ 25 นะ วันนี้ที่อาจก็คือวันที่ 30 เมษายนนั่นเองนะคะ ก็กักตัวมาครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ยาเนี่ยตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฟาวินะคะเพิ่งหมดไปเมื่อเช้านี้เองนะคะ 4 เม็ดสุดท้ายที่กินไปนะคะ หมดเรียบร้อยนะคะ มื้อเช้า หมดแล้วนะคะ ให้ดูข้างหลังด้วยเผื่อไม่เชื่อ <laughs> นี่นะคะ หันด้านนี้ นี่นะคะ ถูกแกะหมดแล้วนะคะ ทั้งแผงเรียบร้อย แล้วก็ ยาละลายเสมหะยังเหลืออีก 1 เม็ดสุดท้ายค่ะ แล้วก็เป็นยาที่นี้ซื้อมาทานเสริมเองนั่นก็คือเป็นยาฆ่าเชื้อสำหรับ แก้เจ็บคอนะคะ อันนี้คือนี้ซื้อมาทานเอง เป็นยาปฏิชีวนะที่ทุกคนต้องกินนะเวลาเจ็บคอนะคะ ก็หมดไปแผงนึงแล้ว แล้วก็เหลืออีก 4 เม็ดสุดท้ายนะคะ ยาพารา อันนี้ก็เป็นพาราที่ซื้อมาเองนะคะ เพราะว่าที่เขาให้มาเป็นขององค์การเภสัชเนาะ มันไม่ค่อยกินแล้วไม่ค่อยเห็นผลสำหรับนี้นะคะ จะกินไทลินอลถูกกัน ก็จะซื้อไทลินอลมากินเอง ไทลินอลก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ยาแก้แพ้ที่โรงพยาบาลให้มา ก็กินแล้วไม่ถูกกันเหมือนกันนะคะ กินแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะ เอาอยู่นะคะ ต้องแบบเป็นง่วงนะคะ ถึงจะเอาอยู่ ก็ ยังมีอยู่นะคะ ส่วนอาการโดยรวมในวันนี้นะคะ ก็คือ อาการเจ็บคอที่เป็นห่วงมากที่สุด เพราะว่าเป็นหนักที่สุดก็คือดีขึ้น เพราะเราได้ทานยาตัวนี้ ยาปฏิชีวนะตัวนี้นะคะ ไปก็ดีขึ้นมาทันทีเลย ต้องกินติดต่อกันจนกว่าจะหมดนะคะ เขาจะให้มา2แผง ต้องกินติดต่อจนกว่าจะหมดแผงทั้ง2แผงที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ อาการคัดจมูกก็คือดีขึ้น ทุเลาขึ้น ค่อนข้างเยอะ เรียกว่า เมื่อก่อนเนี่ยคือแทบจะ2จมูกเลยนะ ที่เกือบตันอะ หายใจได้นิดเดียว ก็ยังหายใจได้แต่ว่าแบบนิดเดียวนะคะ แต่ตอนนี้คือ ความที่รู้สึกอึดอัดข้างในรูจมูกที่แบบเหมือนมีเสมหะอะไรอยู่ในนี้ มันรู้สึกว่ามันเบาขึ้น แล้วก็ตอนนี้คือถ้าคัดจมูกคือคัดจมูกแค่ข้างเดียว มันจะสับกันแล้วแต่นะคะ บางทีก็ซ้ายบางทีก็ขวา แต่ว่าอีกข้างหนึ่งตอนเนี้ยคือจะคัดจมูกด้านขวานะคะ แต่ว่าด้านซ้ายนี่คือแบบโล่งมาก โล่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หายใจสะดวกมากนะคะ ต่อไปอาการไข้ตอนนี้ก็คือไข้ลดแล้วนะคะ ไข้ลดแล้วแทบจะไม่ปวดหัว แทบจะไม่มึนหัวอะไรแล้วนะคะ แต่ว่า นี่เคยลดยาพาราช่วงตอนกลางคืนมื้อเย็นนะคะ เพราะว่านี่คิดว่าเราไม่ค่อยปวดหัวละ ก็เลย ลด งดยาพาราไปนะคะ ปรากฏว่าหลังจากนั้น1ชั่วโมงก็คือไข้เด้งขึ้นมาเป็น 37.4 เหมือนเดิม ก็เลย ยังไม่หายดี ก็ยังจะต้องกินยาพาราอยู่นะคะ ส่วนน้ำมูกก็คือก็มีไหลบ้างไม่ไหลบ้าง ถ้าสมมติว่าอยู่ใน บรรยากาศอากาศปกติ ไม่ได้เปิดพัดลมหรือว่าไม่ได้เปิดแอร์ค่ะ แต่ไม่มีอาการน้ำมูกเป็นใสๆไหลออกมานะ อาการก็คือคัดจมูกแต่ว่าไม่มีน้ำมูก แต่เมื่อไหร่ที่เปิดพัดลม หรือว่าเปิดแอร์แล้วแบบ ลมมันมาโดนจมูกเราอะค่ะ บางครั้งมันก็จะมีน้ำมูกใสๆไหลออกมานะคะ แต่ว่าก็ พักนึงแล้วมันก็จะหายไป ไม่ค่อยเยอะนะคะ อะไรอีกอ่ะ อาการเพลีย ตอนนี้คืออาการเพลีย แทบจะไม่มีแล้วนะคะ แทบจะไม่มีแล้ว แทบจะปกติแล้ว แต่ตอนแรกที่เป็นอ่ะ ไม่ค่อยปวดตัวเท่าไหร่ แทบจะไม่ปวดตัวเลยนะคะ แต่ว่า เมื่อวันนี้และเมื่อวานนะคะ ก็คือวันที่ 4 กับวันที่ 5 รู้สึกว่าปวดตัวมาก เวลานอนแล้วตื่นขึ้นมาคือแบบจะเอียงตัวหรือจะขยับตัวคือ ปวดร้าวหลังมาก ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองใกล้จะเป็นประจำเดือน ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะโควิด-19 นะคะ ถึงทำให้แบบปวดหลัง ปวดร้าวเลยนะ ปวดร้าวหลังมากๆนะคะ ก็รอดูไปก่อนนะคะ อีกสัก วันสองวัน ถ้าเป็นจากอาการโควิดมันก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตามลำดับอะเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเพราะว่าจะเป็นประจำเดือนเนี่ย อันนี้คงจะต้องรอประจำเดือนมาก่อน แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ก็ปกตินะคะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 3 4 5 เนี่ย เวลาลุกขึ้นมาทำนั่นทำนี่นั่งทำนั่นทำนี่อะรู้สึกว่า มันสามารถ นั่งได้นานขึ้น ตามลำดับไปเรื่อยๆหมายถึงว่าวันที่3ก็แบบนั่งได้นานหน่อย เล่าย้อนไปวันที่1วันที่2ก็คือ นั่งนานไม่ได้เลย ร่างกายจะแบบชัตดาวน์แบบอยากจะนอนหลับอยากจะพักอยากจะแบบ อยากจะหลับตาอย่างเดียวอยากจะลงไปนอนแบบเหมือนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง นะคะ แต่ว่าหลังวันที่3 4 5เนี่ย มันก็ดีขึ้น วันที่3ก็ดีขึ้นมา นั่งนานเยอะขึ้น วันที่4ก็ดีขึ้นมาอีก ก็นั่งได้นานเยอะขึ้น วันที่5ก็ดีขึ้นมาอีกนะคะ รวมถึงอาการที่อยากจะหลับอยู่เรื่อยเนี่ย มันก็นอนน้อยลงนะ เราได้ใช้ชีวิตแบบมากขึ้น แล้วก็ ง่วงนอนน้อยลงอะค่ะ แล้วก็นั่งทำงานได้มากขึ้น นานขึ้นนะคะ มันก็เหมือนแบบค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะเนาะ แล้วก็อาการอะไรอีกอะที่เพื่อนๆอยากจะรู้อะ ในคอนะคะ ตอนกลางคืนก็ยังไอ นะคะ ตอนส่วนใหญ่จะเป็นกลางคืนหรือว่ากลางดึกอาจจะไอเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนกลางวันก็จะไม่ค่อยไอเท่าไหร่ แล้วก็ เวลาไออะค่ะ มันจะคันคอเหมือนมันมีแบบ เหมือนหนามอะเหมือนมันหนามเล็กๆอะ อยู่ข้างในแล้วเวลา ไอเสร็จปุ๊บหลังจากไออะ1-2 วินาทีอะ1-2 วินาทีหลังจากไออะค่ะ มันจะมีความรู้สึกว่าคันยิบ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 ข้างในคออะ คือเหมือนกับ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นเลยไอตัวแบบโควิดที่มันมีหนามอะ มันเหมือนไอตัวนั้นนะมันแบบเกาะอยู่ข้างในผนังคอเราอะค่ะ ประมาณนั้นรู้สึกแบบนั้นแบบคันๆยิบๆอะคันคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างคลิปแรกนี้ก็จะคือจะพูดไปแล้วก็จะไอไป เพราะว่าตอนนั้นนะทั้งเจ็บคอแล้วก็เริ่มไอนะคะ ก็เลยจะทำให้พูดลำบาก แต่ว่าวันนี้ ไอก็ ไอน้อยลง บ้างนะคะ ในตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืนก็ยังไออยู่บ้างนะคะ แล้วก็เวลาไออะมีเสมหะอยู่ข้างใน คือมีเสมหะอยู่ตลอดเลยนะคะ ทั้งตอนกลางวันกลางคืน แล้วก็แต่ว่าไม่ค่อยรู้สึกรำคาญมากสักเท่าไหร่ คือเสมหะเหมือนเริ่มแบบลดน้อยลง เพราะว่าเรามียาละลายเสมหะอยู่เนาะที่หมอจ่ายมาให้นะคะ ก็ยังทานอยู่ก็ เหมือนเสมหะมันน้อยลง แต่ว่ามันจะมีเสมหะแบบหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเลยอะ แต่ว่ามันจะเป็นรำคาญมากๆตอนช่วงกลางคืนนะคะ ที่เราไอเยอะๆอะ มันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนเยอะขึ้นผิดปกติหรือว่าเราหลับไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบไออย่างเงี้ย มันเหมือนเสมหะเราแบบ ลอมไว้อะ2 ชั่วโมงอะแล้วแบบเวลาไอปุ๊บมันก็จะแบบเยอะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ นี้ดู รายการแฉนะคะ แล้วก็เพื่อนนี้คนหนึ่งที่เขาเป็นโควิดก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็บอกเหมือนกันว่าอย่ากลืนเสมหะนะ เพราะว่าไอตัว เชื้อค่ะ มันอยู่ในเสมหะเรา พอกลืนลงไปแล้วเหมือนกระเพาะลำไส้ในเรามันก็จะติดเชื้อ มันก็จะทำงานรวนอะไรไปหมดเลย ซึ่งตอนแรกอันนี้ไม่เชื่อนะ แต่พอได้ดูรายการแฉคือคุณหมอของขวัญนะคะ ออกมาพูดก็คือแบบตายแล้ว ฉันไม่เชื่อเพื่อน <laughs> ก็คือ อันนี้มันก็จะมีผลต่อเรื่องของระบบย่อยระบบลำไส้เราไปด้วยนะคะก็หลังจากนี้ก็คงจะต้องดูแลตัวเองเพิ่มเติมในเรื่องของลำไส้ อาจจะแบบระบบการย่อยอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนเดิมอาจจะต้องเพิ่มแบบพวกพรีไบโอติกลงไปนะคะหรือว่าเพื่อนๆที่ซื้อชาร้านนี้ไปดื่มนะพวกคอมบูชาพวกนี้มันจะดีเพราะว่ามันเป็นตัวช่วยปรับลำไส้อะค่ะ ซื้อไปดื่มประจำเรื่อยๆสักพักใหญ่ๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยหยุดเนาะให้ลำไส้แบบมันได้คลีนตัวเองมันได้ดูแลตัวเองให้ดีๆก่อนนะคะลองโควิดมันก็ คือบอกตรงๆนะว่านี้ไม่กลัวโควิดแต่นี้กลัวลองโควิดเพราะว่ามันจะส่งผลกับร่างกายแบบยาวเลยอะ มันจะทำให้เหนื่อยง่ายมันจะทำให้ระบบทางเดินหายใจเราเพราะมันเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนาะ ระบบทางเดินหายใจมันก็จะไม่ปกติไม่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยคือ อันนี้ก็เบื่อเหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องใช้ร่างกายในการแบบทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าขายของหรือว่าอะไรดูแลทุกอย่างอะมันก็ต้องใช้ร่างกายเราเนาะ อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะคะว่าลองโควิดสำหรับนี้มันจะ หนักไหมแล้วก็มันจะนานไหมเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงนะคะแต่ว่า วันเนี้ยครึ่งทางแล้วแล้วก็ยาบางตัวคือทยอยหมดไปเรื่อยๆแล้วส่วนใหญ่โรงพยาบาลเขาจะ จ่ายยามาทานนะคะ ให้ได้5วันนะคะอีก5วันเนี่ยเหมือนกับให้เราฟื้นฟูตัวเองเหมือนกับว่าเป็นโควิดมาเนี่ย สมมติป่วยเลย 100% แล้วก็โรงพยาบาลเขาจะให้ยามา ซึ่งก็โชคดีที่นี้ได้ฟาวิเนาะเป็นยารักษาโควิดโดยตรง แล้วก็ยาอื่นๆที่รักษาตามอาการเช่นเราเป็นภูมิแพ้เขาก็จะให้ยาแก้แพ้มาด้วยแล้วก็ปวดหัวไหมอะไรเงี้ยเขาจะซักถามอาการนะคะปวดหัวก็ให้พารามา ให้แก้เจ็บคอมาเพราะว่าเจ็บคอด้วยอะไรเงี้ยไอก็คือจะให้ยาแก้ไอละลายเสมหะมาด้วยนะคะ ก็ทานไปตามนั้นยาพวกนี้จะอยู่ประมาณ5วันนะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือ พวกเชื้อโควิดเนี่ยมันก็ จะแบบจะตายไปประมาณแบบ 70-80% แล้ว อีก5วันที่เหลือเขาก็จะเหมือนให้ร่างกายเนี่ยพยายามแบบ ภูมิมันก็จะขึ้นแล้วประมาณนั้นอะภูมิมันก็จะขึ้นแล้วที่เหลือ ที่เปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็คือให้ร่างกายเนี่ยพยายามที่จะสู้กับมันเอง ดูแลตัวเองฟื้นฟูตัวเองขึ้นมานะคะก็ให้เวลาอีก5วันดังนั้นเราถึงกักตัว10วันนะคะก็วันนี้เป็นวันที่5แล้วดีใจมากเลย แต่ไม่ได้รำคาญหรือไม่ได้อะไรคือปกติก็ชอบอยู่บ้านอยู่แล้วนะคะยังไม่ได้รู้สึกรำคาญหรือว่าเบื่อในการอยู่บ้านนะคะถึงแม้จะอยู่มา5วันแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกเบื่อบ้านนะคะก็ยังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแค่นี้ได้อยู่ไม่เบื่อนะคะแต่ว่าจะเบื่อตรงที่ว่าอากาศมันร้อน เนาะ บางทีอากาศร้อนนี่ก็อยู่ลำบากบางทีเราอยากจะเดินออกไปรับลมข้างนอกหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าก็ดีที่ว่าเรามีแอร์ค่ะ พอร้อนก็เปิดแอร์แล้วก็หลับแค่นั้นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็จะรีวิวยาวนิดนึง <laughs> โอเคหลังจากนี้นะ ตัวฟาวินี้หมดแล้วสำหรับ มื้อเช้าวันนี้ก็คือหมดแล้วนะคะฟาวิก็คงไม่ได้กินอีกแต่ว่ายาฆ่าเชื้อที่เป็นยาแก้เจ็บคอนะคะ ยังเหลืออยู่ นี่ก็จะกินต่อไปจนกว่ามันจะหมดนะคะเพราะต้องกินให้หมดนะ แล้วก็ยาละลายเสมหะเหลืออีก1เม็ดนะคะ แล้วก็มีอีก เป็นอันที่แฟนซื้อมาให้นะคะเป็นยาแก้ไอละลายเสมหะเหมือนกันก็อาจจะหมดตัวนี้แล้วก็ไปกินตัวนั้นต่อนะคะเพราะว่ายังไอแล้วก็มีเสมหะอยู่ ยาพาราก็คือลองหยุดแล้วไม่ work ไข้เด้งขึ้นมาก็ยังต้องกินอยู่นะคะ ยา แก้แพ้ก็ยังต้องกินอยู่เพราะว่ายังคัดจมูกอยู่ มันเป็นเรื่องของแก้แพ้ผสมไปด้วยเป็นเรื่องของภูมิแพ้นะคะผสมด้วยอยู่ในนี้ก็ยังจะต้องกินยาแก้แพ้อยู่พารากินอยู่ ยาฆ่าเชื้อแก้เจ็บคอกินอยู่นะคะละลายเสมหะก็ยังกินอยู่ก็คือหมดไปแค่ฟาวิหมดก็คือหมดนะคะนั่นก็ปล่อย แล้วก็หลังจากนี้ก็คือ ก็คิดว่าจะค่อยๆดีขึ้นแล้วถามว่าตอนแรกอ่ะกลัวตายไหม ตอนแรกก็ไม่กลัวนะแต่ว่าพอแบบเหมือนรู้ว่าเป็นภูมิแพ้อะ มันก็แบบ มันก็จะแย่ลงอีกนะอะไรเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงในการที่จะแบบอาการแย่ลงหรือทรุดลงเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นภูมิแพ้เนาะ แล้วก็ <laughs> มีคิดแวบๆอยู่บ้างเหมือนกันแต่พอถึงเวลาที่ เราป่วยจริงๆอ่ะเราก็ เฉยๆนะกับ ความที่จะไม่มีอยู่ในโลกใบนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็เป็นไปตามอาการนั่นแหละก็ไหวก็ไหวถ้าไม่ไหวก็ ปลงอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ตอนแรกเราเป็นคนกลัวความตายนะแต่พอ มันเกิดอันนี้ขึ้นจริงๆอ่ะ แล้วเราก็มีความเสี่ยงว่า จะดีขึ้นหรือจะแย่ลงวะอะไรเงี้ย เราก็กลับรับได้ไปเองนะคะว่าก็เป็นไปตามอาการน่ะถ้ามันเป็นก็เป็นถ้าไม่เป็นก็ดีไปใช้ชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยแต่ก็ มีความเป็นห่วงมากกว่าเป็นห่วงว่าเอ้ยแล้วเดี๋ยวงานจะยังไงต่อใครจะดีลเราสั่งของไว้เดี๋ยวของเข้ามาเขาจะรู้เรื่องไหมยังไงยังไงเงี้ยเราก็ห่วงที่บ้านห่วงแม่ว่าแม่ใครจะอยู่ดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าแม่เราก็เป็นห่วงในเรื่องของจิตใจมากกว่า ว่าแม่จะแบบทำใจไม่ได้หรือแบบ จะเศร้าไปนานไหมอะไรเงี้ยแต่เรื่องใครดูแลเนี่ยเราชัวร์อยู่แล้วว่าเดี๋ยวแฟนเราต้องดูแลอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาไม่ห่วงเรื่องว่าเดี๋ยว จะมีใครอยู่ดูแลอะไรเงี้ยคือมีอยู่แล้วแฟนเราดูอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นห่วงเรื่องจิตใจเขามากกว่าแต่ว่าเอาถึงจริงๆเราก็ ทุกคนมันก็ต้องเรียนรู้กันไปเนาะเขาต้องอยู่ให้ได้ ในที่สุดแล้วเสียใจก็เสียใจเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าตอนนี้คือดีขึ้นแล้ว <laughs> ดีขึ้นแล้ว ก็คิดว่าหายแหละ เนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็หาย แล้วก็ โชคดีที่ว่าได้ยาฟาวีมาด้วย เป็นยาที่รักษาโรคโควิดโดยตรง คือยังไงมันก็ต้องหายแหละ ถ้ามันไม่หายจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องดิ้นรนใช่ไหม เราก็ต้องมาปรึกษาพยาบาล ปรึกษาคุณหมอ หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องพยายาม มันต้องหายแหละ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้ไม่ยาวมากเลยนะ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่ ยังไม่เป็นโควิดแต่ว่าอยากรู้ความรู้สึก หรือว่าคนที่เป็นโควิดอยู่แล้วก็ มีความรู้สึกคล้ายๆกัน หรือกำลังกักตัวอยู่ในวันเดียวๆกันอย่างเงี้ย ก็แต่ละคนก็แล้วแต่อาการนะคะ แต่นี้คิดว่าเป็นกำลังใจให้ยังไงมันต้องหาย มันต้องหายนะคะ พยายามทานอะไรหรือดูแลตัวเองในสิ่งที่มันจะมาช่วยเสริมให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น มันจะได้หายไวๆเนาะ แล้วก็ลองโควิดก็สู้กันไปว่ากันไปตามนั้น เพราะมันเป็นไปแล้ว มันเป็นไปแล้ว เราก็ต้องดูแลกันไปตามนั้น พยายามดูแลตัวเองให้ดีๆ จะได้หายลองโควิดไวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังนี้จะมารีวิวต่อนะว่าอาการเป็นยังไงต่อไปค่ะ